สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีดูรายงานการชำระเงินแบบเก็บเงินปลายทาง COD ในระบบ Gosell กันค่ะสำหรับร้านค้าที่ใช้งานขนส่ง Flash Express Flash Bogie Thailand Post Shopee Express Kerry Express ในประเภท Pick Up โดยใช้เรทค่าขนส่งจากระบบ Gosell และมีการเปิดใช้งาน COD ไว้ เมื่อทางขนส่งจัดส่งพัสดุถึงลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะทำการโอนเงิน COD ให้กับร้านค้า พร้อมปรับสถานะคำสั่งซื้อเป็นสำเร็จให้อัตโนมัติค่ะ โดยเข้าไปที่แถบเมนูรายงาน แล้วไปที่หัวข้อการจัดส่งค่ะ เลือกรายงานการชำระเงินแบบเก็บเงินปลายทาง COD เมื่อเข้ามาที่หน้ารายงานแล้วนะคะ ร้านค้าจะสามารถระบุระยะเวลาที่ต้องการดูข้อมูลได้เลยค่ะ ในด้านบนก็จะแสดงยอดรวมของรอบบิลที่เตรียมการโอนเงิน และยอดของรอบบิลที่โอนเงินแล้วขึ้นมาให้ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีแถบสถานะทั้งหมดที่จะแสดงทุกสถานะของรอบบิลไว้ในแถบนี้ ถัดมาก็จะเป็นสถานะเตรียมการโอนเงิน รอบบิลที่อยู่ในขั้นตอนเตรียมโอนเงินให้ร้านค้า ก็จะมาแสดงอยู่ในสถานะนี้นั่นเองค่ะ และหากรอบบิลนั้นได้มีการยืนยันการโอนเงินจากระบบ Gosell แล้ว จะเข้าไปอยู่ที่แถบโอนเงินแล้ว ซึ่งทั้ง 3 สถานะนี้ก็จะแสดงข้อมูลรหัสรอบบิล ธนาคารที่รับเงิน COD จำนวนเลขพัสดุ และจำนวนเงินรวมของรอบบิลนั้นๆ วันที่ดำเนินการ วันที่ยืนยัน และวันที่คาดว่าเงินจะเข้าค่ะ โดยจะแสดงไว้ให้ในลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วในส่วนของแถบดำเนินการ ร้านค้าก็สามารถคลิกเพื่อดาวน์โหลดเอกสารของรอบบิลได้ เมื่อกดที่รหัสรอบบิล จะสามารถดูรายละเอียดภายในรอบบิลเพิ่มเติมได้ค่ะ รวมถึงจะแสดงหมายเลขพัสดุที่อยู่ในรอบบิลไว้ให้อีกด้วย แล้วยังสามารถดาวน์โหลดเอกสารจากหน้านี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ในแถบทั้งหมด ร้านค้าสามารถนำเลขพัสดุมาค้นหาที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ ระบบจะแสดงรหัสรอบบิลให้ว่าอยู่ในรอบบิลไหน เพื่อตรวจสอบสถานะของรอบบิลเพิ่มเติมได้ด้วยว่า มีการโอนเงินเรียบร้อยแล้วหรือยังค่ะ และแถบรายการตีกลับจะแสดงหมายเลขพัสดุที่ถูกตีกลับขึ้นมาให้นะคะ พร้อมบอกจำนวนเงิน แล้ววันที่ขนส่งตีกลับให้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ร้านค้าก็ยังสามารถเปิดใช้งานการแจ้งเตือนการรับชำระเงินแบบ COD ผ่าน Line Notify ได้ด้วยนะคะ เมื่อระบบโอนเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีแจ้งเตือนเข้าที่กลุ่ม Line ตามที่ตั้งค่าไว้ให้ด้วยเช่นกัน และนี่ก็เป็นวิธีดูรายงานการชำระเงินแบบ COD หากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ